ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Fortune Mouse นะครับ หนูโชคลาภของค่าย PG นะ เราอยู่กันที่ ยี่สิบสี่ Time Auto นะครับ กับทุน สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตารางการจ่ายก็หนูเป็นวายแล้วก็จ่ายแพงสุดรองลงมาเป็นหนูทอง อั่งเปา ถุงเหรียญ ประทัดส้มแล้วก็ถั่วนะครับ เกมนี้มี ห้า ลายนะครับ แตกสูงสุดอยู่ที่พันเท่านะ ไม่มีโอกาสได้คูณสิบนะครับ บอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเข้าใจผิดกันนะครับ ยังไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ดูให้เป็นแนวทางได้นะครับ สำหรับคนที่เล่นอยู่แล้ว ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นก็ชมเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานอย่างเดียวก็พอนะครับ คิดซะว่าผมมารีวิวเกมเกมหนึ่งแล้วกันนะ เออ ยังอยู่ใกล้ทุนนะ ถือว่า ถือว่าดีนะครับ อ่ะ อุ๊ย ฮัลโหล ผมได้ลายวายด้วย ผมได้ลายวายด้วย โอเค โอ้โห นี่เลิกได้เลยนะครับ ถือว่ามันมาวะ อ่ะ ผมไปต่อแล้วกัน เบ็ดห้าสิบนะครับ มันยังไม่ได้โดดอยู่นะ สักเท่าไหร่ดีวะ อ่ะ สักหกพันแล้วกัน เดี๋ยวเลิก นี่ ขอน้อยๆเนี่ย มักน้อยนะ ออโต้จะโดดไหม อ่ะ ได้อยู่ครับ หนึ่งพันครับ ได้แล้วนะ ไปต่อหน่อยแล้วกัน ผมอยากให้มันโดดอ่ะ เอาแล้วไง <laughs> เออ โดดเป็นอะไรก็ได้ ขอให้โดดแค่นั้นเอง เราไม่ได้เป็นคนเรื่องมากเลย อ่า เลขจัด ไม่ยอมนะ แบบนี้ไม่ยอมนะ โอ้ เหมือนจะดี เอาแล้วงานเข้า ผมขาด ผมได้จน อุ๊ย มาไงวะ ไม่ได้โดดด้วยนะครับ ประเด็นคือตอนโดดแล้วจ่ายกากมากนะ อันนี้มันเท่าไหร่อ่ะ อุ้ย ร้อยเท่านะครับ เลิกแล้วครับ แบบนี้ผมเลิกนะ ไม่ไปต่อแล้วนะครับ ก็ไม่โดดไม่เป็นไรแล้ว ผมโอเคนะ มีทุนเข้ามา สองพันห้าร้อย นะครับ กำไร แปดพัน ก็เลิกให้ไวนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเกมนี้คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งในช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่ผมจะลงนะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ